อืม สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายทิพย์คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ยายทิพย์คนงามคือเก่า <laughs> มากินตำถั่วส้มปลาแล้วก็ผักมีหลายอย่างจ้ะ ข้าวเหนียวเฮาคือเก่าค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินนำยายทิพย์ มื้อนี้ได้ตำถั่วค่ะพี่น้องเอ้ย คิดอยาก อืม ส้มปลาพี่น้อง อืม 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 พี่น้อง